สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งออกมาตะลุยกับคุณพ่อนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือคุณพ่อกำลังมาแวะที่บ้านญาตินะคะ ซีรีส์ของน้องแป้งวันนี้นะคะ คือตามหารถใหญ่เพื่อที่จะไปขุดทำเป็นโคกหนองนาของเรานะคะ แล้วก็มีแฟนๆหลายท่านอยู่นะคะ บอกว่าน้องแป้งชี้แจงตรงที่จะขุดหน่อยเผื่อแบบมีไอเดียเผื่อแบบอะไรหลายๆอย่างนะคะ น้องแป้งรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงอะตอนนี้คือแบบเรามาหารถนะคะ แล้วก็มาสอบถามราคา แล้วก็คือยังไงต่อชั่วโมงหรือว่าเป็นรายวันหรือว่าเป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้เนี่ยคือแบบมาตามหารถนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็มาจอดรถอยู่ที่หมู่บ้านวันเรือนนะคะ ถ้าออกเสียงภาษาไทยใหญ่จะเป็นลอลิงนะคะ วันเรือนนะคะ ภาษาคนไทยก็น่าจะแบบวันเดือนน่าจะออกเสียงดอเด็กเนาะก็อาจจะไม่ชัดนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยคือกำลังไปถามญาติอยู่นะคะว่า เพราะว่าแบบขับรถอะไรต่างๆนานานะ ไปสอบถามข้อมูลแล้วยังไงน้องแป้งจะมาบอกอีกทีหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวไปแวะบ้านญาติกันก่อนนะครับ ลงไปดูก่อนค่ะว่ายังไงนะครับ โอเค เจอกันครับ
ถ้าเป็นไฟในกันนะ
อีกาเซอร์
ออฟฟิเซอร์
อัดไว้
มันก็เลย
อ๋ออะไร
มาถามกองไง
ถามก็มาหารถที่ลืมเลยเนาะ
มันเหลือน่ะ
กัดจ้า
อะไร ใจหรอ
เอาส้มกับตะวันตะวุ
มันเต้า นู่นแน่ก็มาถามหาว่าอันนี้หมอฮอหมอเฮ็ดอะไรเลย
พวกกล้ากันนะต้องหวังที่ก้นที่ใกล้นั่น
ใจมาหากัดใจ
ตั้งนี่เมีย มาหาหลบเด็กอะเด็กอะคุณน้อง
ได้ละ มาแล้ว
ทำเดินนั่นนะมีไหม
แล้วส่งตานะนะเขาเลยเย็บโคเลยแน่นั่งตีแน่ เด็กอะฟิกเซอร์เนี่ยแน่นอน
โอ้ เจอข้าไปทีนึง เลิกกินละ รู้เองว่า
ทำสองของ
อันตกเด้อ
แซวแซวเล่นแซวเล่น
นั่งไง
อะไรอ่ะเป็นอันสายยางอันเปิ้นมัดนี่ มาเลี้ยวซ้ำกะออกกาปิกเลย อันนี้ก็นอเฮ็ดนั่งก้อยนอ
หมอกก็มันเฮ็ดหมอก มีน้ำมันเฮ็ดอะไรสุด
ตัวนี้กับวัดก็ไร
มันเฮ็ดอะไร
กับกาดก็ไรอ่ะเนี่ยใส่ยังก็ไรกันนะเนี่ย มันขายกันเนี่ยเฮ็ดขายกันมัน
มันเฮ็ดด้วยมันตาย
อ๋อ
พวกอะไรไม่แต่งกันนะ
ใจเนาะอุ้ยทางลีกันนะเนี่ยตัว
ไม่เนี่ย นั่งมันหรอ
ใจอ๋ออุ้ยเจอกันนะเนี่ย
มือมันมีโกเย็บ มีป้ามามือมันมีโกเย็บอ่ะ
อ๋อ
ป้ามาเฮ็ดเลยเราใครเสียงเราไทยไง
โน่อะไรนี่
เขาสตยังสู้เองนี่ค่ะ
ใส่ทางลีเนาะ
มันชื่อเนาะนี่ด้วย มันง่ายมาไต่ก็
เจ๊แน่เนี่ยฝีมือหลานสาวนี่คนเมื่อกี้นะคะคนเมื่อกี้ฝีมือ เป็นช่างตัดเย็บด้วยนะคะชุดเสื้อผ้าตัดแบบให้
เนาะ
สาวๆสวยหรือใส่เนาะ
ป้า เนี่ย
อันนี้ก็เป็น แบบเหมือนทางใส่ปากกา ดินสออะไรต่างๆใส่อะไรอุ้ยน้องมีฝีมือมากเลย ก็ไม่แน่ใจว่า
อืม
จำได้ไหมนะคะนานมาแล้วที่เคยมาถ่ายน้องเนาะก็ตอนนี้คือโตเป็นสาวมากๆแล้ว คือเมื่อกี้ออกไปเอาผ้านะคะ ก็เดี๋ยวคุยงานเสร็จแล้วก็น่าจะเดินทางนะเดินทางต่อนะคะ สวยสวยสวย เราทำอย่างเงี้ยพอมีเวลานี่คือน้องเฮ็ดขายเหรอแน่
ใช่ ไม่ว่ามีน้ำน้ำนั่น
ย่อเสียงก็จำตั้งเลยเนาะ
ไอ้หน้าป้ามา
ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็กลับมาบ้านแล้วนะคะแล้วก็เป็นเวลาแดดร้อนมากเลยค่ะหลังจากที่ไปดูรถใหญ่เพื่อที่จะมาขุดหนองของเรานะคะตอนนี้ก็ จะบ่าย 2แล้วรู้สึกว่า อยากจะกินอะไรอะค่ะแล้วก็จะรีวิวด้วยว่าหน้าปากทางซอยบ้านน้องแป้งนี้นะคะก็สามารถหาของกินได้ง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปกับคุณนายค่ะ อันนี้ก็จะเอายามาฮ่าไปนะคะ กลัวแบบ มันจะอะไรแบบเนี้ยก็จะลองบอกไปอย่างเงี้ย คือ ที่หนองนวลเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่ามันแบบว่าอะไรอ่ะ จะชนบทจริงก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันก็ออกประตูเวียงมาแล้วมันก็บ้านนอกเลยนะคะ ไม่เท่าเสียงคำไปหายาสมุนไพรมาแน่เลยฟืนเก็บตอกไม้อะไรแม่ <laughs> ตกใจ ไปเก็บฟืนอะไรมานะคะก็ คุณแม่แต่ว่าน้องไม่มีตังค์คุณแม่เงินตก ไปเลยไปเลยเมี่ยวเมี่ยว มี 5,000 จัด100 บาทเท่านั้นนะคะมีแค่100 บาทแล้วก็น้องแป้งออกไปหากินข้างทางหน้าปากทางหน้าซอยบ้านน้องแป้งนะคะ อันนี้ก็ออกมาแล้ว เนี่ย ตืดตืดตืดโอ้โหรถใหญ่เลยเจอถนนใหญ่เลยนะคะโอ้ตรง10 ล้อนี่แหละ12 ล้อแล้วกันเนี่ย ตรงรถ12 ล้อนี่เลย เนี่ยพอออกมาถนนมันก็มีของกินเยอะแยะมากมาย ก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆนานา แม่อยากกินหมี่โอ 5,000นี่เราจะได้อะไรบ้าง มีเพลงปะเนี่ยมีเพลงนี้ต้องปิดแน่ๆเลย กินอะไรกินอะไร โอ้อันนี้หมี่โอประเทศไปวะเนี่ย หมี่โอเฮ็ดอันใหม่ตรงไร
ฮะ
หมี่โอเฮ็ดอันใหม่ตรงไร
哎呦，ใครน้ำมาใครตก
คะแนนน้ำ
ไก่
ขาไก่กันเนาะ
มันลูกเอ็นโลเดียงอ่ะ
โอ้ไอ้ค่านี่ขายลีนะเนี่ย เมนูข้าวเสียนปลาทูก็มี เอาอันนี้อันหนึ่ง5,000 แล้วดูไหมคะแม่ค้าน่ารักนะคะแต่ว่าเสียดายมีเพลงนิดนึง คนมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ดูรถใหญ่วิ่งผ่านนะคะซอยหน้าบ้านน้องแป้งก็เนี่ยนี่เป็นร้านสนอะไรนะคะร้านดอกไม้แล้วก็มีทั้งร้านตัดผมหญิงชายร้านเสื้อผ้า ที่เรามารอรถประจำเนาะโอ้มีเพลงอีกละเห็นปะซอยบ้านเข้าไปเลยจ้า เนี่ยก็ได้มาแล้วนะคะ นี่60 บาทนะคะทั้งหมด เมื่อกี้ตะลุยกับคุณพ่อตอนนี้ตะลุยกับคุณนายแม่นะคะ รถ เนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ถึงแล้วนี่ไงพื้นที่ใหม่ ใหม่ไม่ใช่ของเก่าแต่ว่าเขาดัดแปลงใหม่แล้วนะครับนี่ก็ถึงบ้านเราแล้วคุณนายเอ้ย ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้า จะมากินยั่วท่านผู้ชมแล้ว ชิเลียวกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะก็ซื้อมาโดยงบประมาณ60 บาทนะคะได้มาเยอะมากเลยนะคะก็เดี๋ยวน้องแป้งจะมาให้ดูหน้าตาอาหารหน้าปากทางหน้าซอยบ้านน้องแป้งนั่นเองเนาะก็คือแบบบางทีคือแบบน้องแป้งอยู่ในน้องแป้งอยู่บ้านนอกใช่ไหมคะคือแบบก็แบบไม่จำเป็นต้องเข้าไปในเมืองก็สามารถที่แบบว่าหากินอะไรที่แบบมัน ถูกปากได้เลยนะคะเนี่ยเป็นอาหารแบบ ถูกใจหลายคนแน่เลยนะคะเพราะว่าที่หนองนวลเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็คือแบบติดถนนนะเนาะหมู่บ้านมันอะติดถนนใหญ่เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวซื้อมาเอาไปเพียงแค่ เท่าไหร่นะ100 บาทโดยงบประมาณ 5,000 จาร์ดนะคะวันนี้ อาหารกลางวันเล่นๆของน้องแป้งนะคะ ก็ยังเหลือมาอีก 2,000 อุ้ยทำไมเงินมันขาดนี่ เราต้องเปลี่ยนเขาแล้ว เพราะว่าถ้าเงินขาดก็จะไม่เอานะคะเงินพม่าก็จะแบบดูแบบเหมือนยับยับนิดนึงนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบงค์500จาร์ดอันนี้จะเป็นแบงค์พันดูอันนี้เราไปจ่ายเขาได้คืนนะเพราะว่าเขาเป็นคนทอนเรามาเนาะ ทอนตังใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ ประมาณนี้เลยนะคะมาดูหน้าตาอาหารของน้องแป้งนะคะซื้อมาอันนี้เรียกว่า หมี่โอก็คือจะเป็นเหมือน ขนมจีนไม่ใช่ขนมจีนนะข้าวเส้นมันจะเป็นเหมือน อาหารมาจากแบบรสชาติจะออกแบบในแนวของจีนมากกว่านะคะจีนๆอย่างเนี้ยเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นหน้าตาหม่าล่าไก่ขาไก่นะเจ้า ดูนี่ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย ซื้อมา3อย่างนะเจ้า อันนี้ก็คือแตงตำแตงนะคะ ตำแตงใส่เอ็นไก่ เพราะว่า ที่ร้านมีเพลงด้วย คือเกรงใจอ่ะ ก็มีแบบผักให้ด้วยนะคะ มาดูกันครับ มาแกะอันนี้ดูก่อนอันดับแรกเลยนะคะ อันนี้เป็น ตีนไก่จ้า ตีนไก่ยั่วๆนะคะ คือแบบเขาก็จะทำไว้เป็นถุงเป็นถุงอย่างนี้แหละนะคะ เพราะว่าแบบง่ายต่อลูกค้าไง คือแบบ ไม่ต้องแบบเข้าต่อคิวแล้วอย่างเงี้ย ไม่ต้องรอนานแล้วอย่างเงี้ยเนาะ ว้าว อุ๊ย เน้นเครื่องมากเลยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย อันนี้ 1,000 จัดนะคะ ก็เท่ากับเงินไทย 20 บาทนะเจ้า อุ๊ยโทรศัพท์ติ้งติ้งเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือน ขนมจีน เขาเรียกว่าที่นี่หมี่โอนะคะ ก็คือแบบถ้าแปลเป็นภาษาไทยใหญ่ก็คือหม้อดินอะหม้อดินอะหมี่ก็คือแบบดินอะโอก็คือเป็นหม้ออะนะคะ โอ้ยน้ำ ว้าวเต็มเลยจ้าเต็มถ้วยเลย20 บาทเนี่ยดูสิ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแตงตำแตง กินหมดไหมเนี่ยคนเดียว ยั่วเลยจ้ะยั่วอีกหนึ่งวันนะคะซีรีส์ของน้องแป้งวันนี้ก็ อุ๊ยน่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าตำแบบเหมือนธรรมดาแบบนี้เนาะก็มีถั่วลิสงด้วยนะ กินจ้ะอุ้ยแมงวัน โอเคมาค่ะตอนนี้น้องแป้งก็จะเริ่มลงมือกินแล้วยั่วๆกับอาหารที่แบบ เอ้ย แต่มันจะร้อนมากเลยนะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ร้อนมากๆด้วยบ่าย 2แล้วด้วยนะคะ เฮ้ยน่ากินอ่ะ โอ้โหดู ยั่วจ้ายั่วจ้า ทำไมหน้าน้องแป้งขาวเกินอ่ะเพราะว่า ข้างหลังกล้องของน้องแป้งเนี่ยมันสะท้อนจาก อะไรนะ พื้นปูนซีเมนต์แล้วมัน ขาวมากเลย โฟกัสไหมนะ อร่อย ร้อนมาก กินโต๊ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแตงนะคะ เผ็ดไหมนะ อันนี้เอาสุดตามใจแม่ค้านะ อร่อย คือหลายอย่างรวมกันนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ตีนไก่นะเจ้า กินกับน้องแป้งค่ะ วันนี้เอาหน้าตาอาหารที่ หน้าปากทางน้องแป้งมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะว่า เนี่ย อุ้ยยั่วๆจ้ะ กินผู้เดียว3ถ้วยเลย แต่มันจะมีกระดูก อร่อย กระดูกเยอะเลยอะ กระดูกเยอะจริงๆนะครับ เวลากินที่บ้านเนี่ยเอามือกินแบบเนี้ยอร่อยมาก เชียงตุงนี่อาหารของกินเล่นๆ บางเจ้าก็จะออกไปในแนวของคนจีนมากกว่านะ โอ้ยจะกินได้ไหมเนี่ย ลื่นปึ๊ด ลื่นปึ๊ด อร่อย คือแบบบางทีคือแบบไม่ต้องทำกับข้าวนี่ก็ไปหากินก็ได้แล้วนะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่น้องแป้งวันนี้เนี่ยคือแบบ ไม่รู้ว่าพักนี้นะคะ อยากจะกินอะไรบ่อยจังนะคะ หิวบ่อยเกินนะคะ ตอนนี้ขับรถออกมาเล่นๆนะคะ ในช่วงเวลา เย็นแล้วนะคะ ทริมให้ทายว่าตอนนี้น้องแป้งจะมาหาซื้อกินไอ้อย่างนอเห็นไหมคะทุเรียนไหมจ๊ะ วันนี้ไม่มีทุเรียนเยอะเลยล่ะแม่ค้าเธอวันนี้ใส่ชุดแดงเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เนี่ย น่ากินน่ากิน แม่ค้าวันนี้ทำไมสวยจัง
วันนี้แม่ค้าแอบแบวมาก
วันนี้แอบแป๋วมากวันนี้เลือกสวยๆงามๆอุ้ย เอาเห็นหน้าก็หัวเราะเลย
วันนี้แม่ค้าเป็นนางแมว
นางแมวเหรอคะมีคนชอบแม่ค้าเยอะมากเลยนะเนี่ยลงคลิปไปเนี่ยตามหาแม่ค้าทั้งนั้นเลยไม่ตามหาทุเรียน
จริงเหรอ
<laughs> ตายแล้ว
สวยมากเลยแม่ค้า
วันนี้จะเลือกยังไงให้เอาสวยๆเลย
โอ้โห วันนี้นี่หมดโคตรปีนี้ปีว่ามันจังใส่เสื้อโค้ในเป็นแต่ใส่ซิ้นเนี่ยของหัวมาโคตรเจ๊โคตรมาอารมณ์
เที่ยงเลย <laughs> โคบแต่โคบมา
ตั้งหลัง
เอาสวยๆสวยๆสวยสวยพุทโธธัมโมเมนาโทยังวัดเขาอ่ะ
โอ้โห ว่าเจ้ามันจะเลยกินนี่จะมาพกอะไรวะ
มาพูดกันนะมันแน่มันอะไรกินนะ
เมื่อในนี่มันไรเติมเมื่อในนี่อันซุกในมดเก่งเลย
แต่ก็ความรู้นี่
มันหอมมันหอมเปลือกมันแค่กากำโหล
อร่อย
กำนะก็ปีเลือกตัว
เลิกด้วยเลิกด้วยเลิกด้วย
อันนี้ อันตอนนี้นี่ตอน
อะต่อเป็นอะต่อมันจะอันเตีย
อารมณ์ก็ เป็น รุ่นลูกแล้ว
เป็นลูกแล้ว
ก็หันได้ติดตามอุ้ย
เออใจอ่ะแน่
อันนี้เนี่ยอุ้ยหยับตัวรู้กูหวังสิโอเควะจำตัวหนึ่งจัง
เงียบไป
โอ้ย
โอ้ โอ้อันนี้กรอบกรอบมากๆเลย
พวกมาพวกในที่อาสินเผกูอาสินเผถึงเซ็งกันเร็วอ่ะ
อันอะไรล่ะมาพูก
มันในนี่มัน ทุกลูกเลย
ลูกๆเลย
อันนี้ก็ไล่มาพก
อันนี้ก็ลาย
อันนี้นี่มือคืออันใหญ่นี่
อโลโล
แต่ป้ายน้ำนี่อันใหญ่จะได้มันจะอร่อยเลยนะ
โอ้อันนี้มาคือใครกินมือในสำเร็จอะไรกินมือพูก
sorry กันนี่ไง
อันนี้มือพูกเนี้ยอันนี้มันเกไว้แต่นะ
มาพกอะไรอันนี้มาปกอะไรเนี่ยเพราะตามันห่างๆที่อีนี่มันติงามนะน้องนะ
อ่า
ตามันเป็นจีอีนี่มันได้ห่างดีมันได้หวาน
เอออันนี้นุ่มแล้วนี่ก็เอาสำคัญเลืองมาเนี่ย
อันนี้ในสีมันเกวมันสุกแล้วไง แต่พี่ดิ
<laughs> เกตฮะ ต่อยฮะ
ก็ปันอูตัวเนอร์บ่อูว่าโอเคอะไรไหนก็พี่ดิปันอู
เอออาสัมใครไรใครจือใจไว้นะ
จำไม่เป็นตัวนะ อุ้ยสุกจริงด้วยอ่ะแม่เจ้า
เออ แม่เจ้า
เอ้ยอุ้ยอยากตื้อ
<laughs> เอออะไรกินเต้แน่โอ้อะไรกินเต้อะไรกินเต้เออ
งอ คือเขายังหมูอ้วนเนี่ยคือน้องเขาหูเนี่ยแม่เจ้า
มันคล้ายๆอ่ะมันคล้ายๆอ่ะแม่เจ้า
โอ้ย
กี่โล2 โล
มีสองไม่สองโลเลยเด้อ
2 โล
2 โลไปแต่ว่าอันปลายได้สอดปะนะ
อะไรล่ะมันสอนนั่นเนาะ ไม่ได้เอาหน่วยก็แล้ว
ไรอันนี้หางหลีไหนเปี้ยมหัวมันสุกอันนี้กูต้องตีปอก
อันเนี้ย เออปอกแบบคือกับปอกที่เฮิรนง่ายๆอินเนี่ย
อะไรไอเพชรบันเนาะ
เออ เออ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 คืออะไรกับกินง่ายๆก็เดี๋ยวนะ
ตั้งหนามาไกลเปิ้นมาสองสามข้อว่ามีที่เปิ้นมา
มีในขายเอาน่ะนะแม่ค้าเนี่ยก็
อารมณ์แม่ค้าก็งงใจมันงงอ่ะมันหันเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมด คือกะแก้กินอะไรง่ายๆแม่ค้าหมอเฮ็ดแน่ สุขผายก็อยู่แต่ว่า <laughs> ทางผายมาพูดกันกิน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวจับให้เลย จับให้แบบสวยๆเลย
สวยๆเลย
อารมณ์มันในพี่ก็กินกะห่วยหนึ่งเนี่ยอารมณ์โทษโทษโทษทางหวานได้หวานนะอารมณ์
หอม กินเต้ๆหรือไหมคะเพิ่มน้ำหนักตลอดโอ้ยตุยๆเลยนะเนี่ย
ใจว่าอารมณ์ มันหวานนะอู้อดใจอะไรอะวะ
มันหวาน <laughs> มันหวานนะนะ
มันหวานนะกินอะขิงในกันนะมันอร่อยอู้เพราะว่า ขิงผลเข้ามาเนี่ยมันติ่มก็หวานอ่ะ
อ๋อเจนอฝนก็ตกกันไหนไหนเมื่อวานก็ตกตั้งวันโลฝนนี่
เพราะว่าตั้งเมืองพุ่นในพอตกในปฏิหัวเข้ามาคำเดียวอะนะ
เออโอ้
งามเลยเนอะ
เออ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 
งามเลยนะเลย
อะไรอยู่เนาะ
อารมณ์ อะไรอะไรวะอันนี้มันจะกรอบนอกนุ่มในเดียวหวาน
โอเคโอเค
เมื่อกี้พี่กินก็พี่กินอันซุกได้กินอันกรอบ
กินอันกรอบมันแง่เนาะเราจ่ายเงินกันไม่เอาแท้
แล้ววันเลือดเข้ากล่อมก็คืน
อ่า <laughs> ชลิวคลิปของวันนี้ของน้องแป้งนะคะ รู้สึกว่าตามใจตัวเองเหลือเกิน เอาแต่ใจจริง เอาแต่ใจจริงใจเกินจังเลยนะคะ รู้สึกว่าทั้งวันวันนี้ก็คือแบบวนไปทำงานนู่นนี่นั่น แล้วก็ ทำอะไรที่แบบว่าตามใจตัวเองอยากกินอะไรนะคะ วันนี้ก็เลยตะลอนไปซื้อทุเรียนมาอีกแล้วจ้า รู้สึกว่าพักเนี่ยมันแบบหิวทุเรียนจังนะคะ ก็เลยไปซื้อมาแม่ค้าบอกว่ามันไม่ค่อยสุกสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าต้องรอพรุ่งนี้นะคะ เนี่ยแม่ค้าก็ปลอกมาให้เราแบบเหมือนแบบ สามารถที่แบบว่าแกะกินได้ง่ายแล้วนะ เนี่ยก้มกล้องดูให้แป๊บหนึ่งเนาะ เอ้ยไม่แน่ใจเห็นไหมนะคะ เนี่ย ก้มกล้องให้นะคะ โอเคมา ก็ตอนนี้นะคะ อุ้ยแม่ค้าทำให้เราเนี่ยคือแบบ สามารถที่แบบแกะกินได้ง่ายด้วยนะ เนี่ย เป แม่ค้าบอกว่าสำหรับพรุ่งนี้มันจะอร่อยมากเลย แต่ว่าอุ๊ยกล้องไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเหรอคุณนาย <laughs> เล่น TikTok อีกแล้ว อุ๊ย ของมันแพงอะเนาะ เฮ้ย กินได้จริงไหมเนี่ย อุ๊ย ดูเนื้อ จ้ะอันนี้คือกรอบอยู่นะ มา รู้สึกว่ามันจะกรอบอยู่เลยอะ อร่อย โอ้ยสี มากินยั่วทั้งคลิปเลยนะคะ คลิปวันนี้เนี่ย ถ้าพรุ่งนี้แล้วมันจะสุกกว่านี้อีกนิดนึง ขอบเลยอะ ปอกินทุเรียนอีกแล้ว อุ้ยอันนี้สุกแล้วนะ แม่ สวย น่ากิน 2 กิโลนะคะลูกนี้ ราคาก็เหมือนเดิมค่ะ โอ้โห น่ากินน่ากิน มันแกะกินยังไงเนี่ย วันนี้คือมากินยั่วท่านผู้ชมโอ้ยแต่ว่าสีมันแบบมันจะขาวเกินไปแล้วนะคะ ก็หากใครชอบก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะ ก็คือคลิปวันนี้เนี่ยตื่นเช้ามานะคะ น้องแป้งก็ไป ตอนนี้เนี่ยคือกำลังรุ้นอยู่นะคะ ว่าน้องแป้งจะได้รถแบบไหนที่จะมาขุดหนอง ให้น้องแป้งเนาะก็ คือจะทำโคกหนองนาค่ะ แล้วก็ พอหลังนั้นน้องแป้งก็กลับมาบ้านมารีวิวซอยหน้าบ้านน้องแป้งเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ออกไปซื้อทุเรียนมากินอีกแล้วนะคะ หลังจากที่กินข้าวแล้วก็มากินทุเรียนนะคะหากใครชอบคลิปในแนวสไตล์ซีรีส์บ้านๆของน้องแป้งแบบนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์น้องแป้งด้วยนะครับขอ mini heart เล็กๆหน่อยนะครับแล้วเจอกัน EP ใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอกินทุเรียนยั่วๆก่อนนะเจ้า ในกล้องมันอาจจะแบบสว่างนิดนึงนะครับแต่มันก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่ก็เป็นเรื่องอ่ะ
แชมเนี่ยป๊อปเมียวเป็นเดืองกันเดืองเนี่ย
มันจะเป็นอันขาวกันเนาะ หมอนทอง
โอ้ โอ้ลูกเฮียเก่งเจ๊กละ